ได้อยู่ครับ
ไปแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะกับการมาเป็นพรีเซนเตอร์
ครับ ครับผมก็ขอบคุณทาง PLANTNERY มากๆนะครับผมที่ได้มอบโอกาสให้เรา PROXIE นะครับผมได้เป็นตัวแทนแล้วกันนะครับผมของวัยรุ่นนะครับผมได้แบบว่าส่งเสริมแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ PLANTNERY ให้เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นครับผมเรา PROXIE เองก็ดีใจแล้วก็จะทำงานนี้ให้เต็มที่ครับ
คิดว่าแบบว่าความน่าใสของเราโดนใจอะไรถึงจะได้มาคะ
จริงๆแล้วผมว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของความเป็น PROXIE มากกว่าครับผมอาจจะเป็นความแบบขี้เล่นซนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็อาจจะมีวายที่แบบน่าจะดูแบบว่าสามารถตรงคอนเซปต์ของ PLANTNERY อะไรอย่างเงี้ยครับผมเลยคิดว่าเขาน่าจะมองเห็นบางจุดอะไรบางอย่างในตัวพวกเราครับผม
อย่างวงเราดูแลตัวเองยังไงคะส่วนใหญ่ใช้หน้าตาตลอดเลย
อ่ะ แนะนำเลยนะครับ
ครับจริงๆพวกเรา PROXIE ก็หลังจากซ้อมเสร็จกลับบ้านหรือทำงานเสร็จเราก็จะรีบพยายามรีบเช็ดหน้าครับใช้ micellar เช็ดหน้าทำความสะอาดออกแล้วก็พยายามพักผ่อนให้ได้เต็มที่ที่สุดครับแล้วก็เลือกทานอาหารที่มันส่งผลดีๆต่อสุขภาพของพวกเราครับ
ถูกค่ะเห็นว่าถูกก็เป็นแฟนคลับ PLANTNERY อยู่แล้วใช้อยู่แล้วเป็นไงบ้างคะผลิตภัณฑ์ดีมากเลย
ส่วนตัวอย่างผมรู้สึกว่าดีมากๆนะครับผมเพราะว่าหลังจากเวลาที่เราทำงานเสร็จอะไรเงี้ยอย่างผมเนี่ยผมจะใช้เป็นสูตรของเกี่ยวกับเป็นสูตรสิวครับผมเป็นตัวสีเขียวมันเซรั่มสีเขียวผมรู้สึกว่าเราใช้เวลาในการเช็ดนะครับผมไม่นานเลยและที่สำคัญคือมันเหมือนเราไม่ต้องปาดเพื่อให้ผิวหน้าเราแบบระคายเคืองหรือกระทบกระเทือนเลยครับผมรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือหลุด makeup ออกง่ายมากๆแล้วพอเรามีเวลาแบบว่าในการเช็ดหน้าเร็วขึ้นแล้วก็มีเวลาแบบว่าในการบำรุงครีมต่างๆหรือว่าทาเซรั่มบำรุงก่อนนอนได้ไวขึ้นเราก็มีเวลาให้เราเนี่ยสามารถหลับพักผ่อนได้เพิ่มมากขึ้นด้วยครับผม
แล้ววันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมกับแฟนๆด้วยเป็นไงคะ สองชั้น แน่นมาก
ครับ แล้วผมก็รู้สึกดีใจมากๆครับผมเพราะว่า พวกเราคิดถึง USER มากๆเลยครับ
จริงจริงครับจริงจริง
จริงครับเหมือนเราไม่เจอกันนานเลยครับ
ใช่ไม่เจอกันนานมากครับแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่ได้เจอครับผมเพราะว่าทุกครั้งแล้ว USER ก็มาให้กำลังใจตลอดเลยครับ อะไรนะครับ
ไม่เจอแฟนคลับนานขนาดนั้นหรอ
จริงๆก็สำหรับเราก็
จริงๆนับ
สำหรับเรา
สอง
ออกงานทุกวันเลยนะ
หนึ่งถึงสองวันก็นานแล้ว
น้อยลงครับน้อยลง
จริงๆครับ
ครับผม
โอ้คิดถึง USER
ใช่ครับ
ฉะนั้นก็ลูกค้ายังจ้างได้ทุกวันนะครับยังมีวันว่างอยู่ครับ
อ๋อ อันนี้คือโฆษณาแบบ
<laughs>
ฝาก
<laughs>
แนะนำผลิตภัณฑ์ของเราให้แฟนๆหน่อยค่ะ
ได้อะ
ได้ครับผมก็สำหรับ Plantnery นะครับ Micellar นะครับมีทั้งหมด 3 สูตรด้วยกัน 3 สูตร 3 สีนะครับผมก็คือเลือกใช้ได้เหมาะกับตามสภาพผิวของแต่ละคนเลยครับผมสีเขียวเนี่ยจะช่วยเรื่องสิวครับผมสีชมพูเนี่ยสำหรับคนผิวแบบบอบบางแพ้ง่ายส่วนสีส้มเนี่ยจะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสครับ
ครับผม
รวมไปถึงเรามีอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งคืออะไรนะครับพี่ไก่
เรายังมีเซรั่มนะครับผมเป็นสองสีด้วยกันนะครับซึ่งสีแดงเนี่ยจะเหมาะกับคนที่ต้องการให้ผิวแบบมีความใส brightening แบบว่าบำรุง
Brightening brightening
bright ก่อนนอนแต่ว่าใครรู้สึกว่าแบบช่วงนี้เราแบบน้องสิวชอบถามหาบ่อยจังเลยริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยผม
ซึ่งจริงๆพวกเราเป็นบ่อยนะแบบสิวอีเวนต์นะใช่ไหมสิวอีเวนต์คือ
จริงครับ ใช่ฉะนั้นเนี่ย
ร้อยวันพันปีเนี่ยไม่ขึ้นแต่จะมาขึ้นก่อนที่จะมีงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงครับฉะนั้นหลังจบงานเนี่ยพอเราเช็ดหน้าสะอาดเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมบำรุงด้วยตัวเซรั่มนะครับผมสูตรสีเขียวจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการควบคุมเกี่ยวกับเรื่องสิวหรือว่าควบคุม
ใช่
ถูกครับ
ความมันสำหรับผิวแพ้ง่ายครับผม ก็แนะนำเป็น2อันนี้เลยครับ
อ่ะ อ่ะขอถามถึงเมื่อกี้โฆษณามาเยอะมากคอนเสิร์ตเป็นยังไงบ้างคะเปิดตัวมา
อ่า
อ่ะน้องวิกดีกว่าคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างน้องชาย
คอนเสิร์ตก็ตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็ ก็ เราก็เตรียมตัวอยู่ครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับก็
วิกยังตื่นเต้นแทนเลยครับทุกคนวิกเตอร์ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้น ผมเองก็ตื่นเต้นมากๆครับก็หวังว่าทุกคนจะได้แหละรอติดตามแล้วก็แบบดูคอนเสิร์ตได้ทุกคนครับ
เตรียมมานานแค่ไหนคะกับคอนเสิร์ตครั้งที่สองของเรา
คือจริงๆเราก็มี plan กันมาสักพักหนึ่งแล้วครับผมว่าเราอยากจะทำคอนเสิร์ต2จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าเราก็ได้เช็คอะไรหลายๆอย่างครับผมในเรื่องรายละเอียดต่างๆในเรื่องของวันเวลาสถานที่หรือว่าแม้กระทั่งแบบเวลาจองบัตรหรืออะไรใดๆเพราะเรารู้สึกว่าอยากให้ทุกอย่างอะครับออกมาดีที่สุดเพราะว่าอยากให้แฟนๆแบบทุกคนแบบสามารถมาดูพวกเรากันได้แบบครบจริงๆเพราะว่าอย่างรอบที่แล้วเราก็มีโอกาสได้จัดที่ธันเดอร์โดมเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราได้รับ
สักพักหนึ่ง
feedback ดีมากๆครับแล้วก็เหมือนแฟนๆก็เรียกร้องว่าอยากจะมีคอนเสิร์ตอีกซึ่งเรา PROXIE เองเนี่ยก็ happy อยู่แล้วครับกับการมีคอนเสิร์ตซึ่งรอบนี้เราก็เลยพยายามจะทำให้สเกลคอนเสิร์ตเนี่ยใหญ่ขึ้นซึ่งรอบนี้เราก็เลยมีโอกาสครับได้ใช้ที่ Impact Arena ซึ่งก็หวังว่ารอบนี้เนี่ยแฟนๆจะได้เจอพวกเรา PROXIE กันแบบได้ครบจริงๆแล้วก็แบบว่าได้มาเจอพวกเรากันแบบใกล้ชิดแล้วก็ได้มาสนุกกันเหมือนคอนที่แล้วแล้วบอกเลยว่าคอนนี้น่าจะมีอะไรที่พิเศษแล้วก็จัดหนักจัดเต็มกว่าคอนที่แล้วแน่นอนครับ
ครับ
ตื่นเต้นไหมคะเป็นอิมแพคกับการจัดที่อิมแพค
ขออีกทีนะครับ
เราสานฝันเราทั้งเราแล้วก็แฟนคลับเพราะว่าจัดที่อิมแพค
ใช่ครับ
ใช่ครับรู้สึกดีใจมากครับผมรู้สึกว่ามันเป็นความฝันของเรา PROXIE ที่อยากจะจัดคอนเสิร์ตในที่ที่ใหญ่แล้วใหญ่
ใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ
ขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยผม
ใช่ครับ
รู้สึก
ตอนที่เรารู้ว่าสเกลครั้งเนี้ยมันคือ
ดีใจมาก
Impact Arena มันถือเป็นสถานที่จัดคอนเสิร์ตที่ เออใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ย เออความรู้สึกมันเป็นยังไง
ความรู้สึกแน่นอนครับผมก็ตื่นเต้นมากๆครับผมแล้วก็รู้สึกแอบกดดันด้วยเล็กน้อยเพราะว่ามันก็เป็นสเกลที่ใหญ่มากๆครับแล้วเราพวกเราเองเนี่ยก็คิดว่าน่าจะพยายามตั้งใจทำให้เต็มที่ที่สุดครับเพื่อให้ได้งานออกมาที่แบบสนุกแล้วก็ทุกคน enjoy ได้ครับ
โจทย์ของโชว์มันต้องยากขึ้นนะคะเพราะว่ามันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่
ถามว่ายากขึ้นไหมมันแน่นอนแหละครับผมพอสเกลมันใหญ่ขึ้นแน่นอนมันมีความยากอะไรหลายๆอย่างที่ท้าทายเรามากขึ้นครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวให้ดีครับ PROXIE งานหนักแน่
มีคนบอกว่าอองลีสามารถ spoil ได้
ยังไงน้องชาย
ผม spoil ไป <coughs> ผม
<laughs> อืม
spoil ไปเยอะครับ
ก่อน spoil พูดดังๆก่อนอะไรดังๆก่อน
คือผม spoil ไปเยอะมากครับก่อนอันนี้ครับ แล้วก็อยากให้ติดตามครับแบบ official อะไรอย่างเงี้ยก็จะทยอยปล่อย hint ออกมาครับผม แต่ก่อนจะไปคอนเสิร์ตเราต้องมีเพลง
เฮ้ย
ไอ
อ่า
เพลงสำหรับคอนเสิร์ตเหรอครับน้องชาย
เพลง Comeback
อ๋อเพลงกลับมา
comeback
ไม่แต่
ชื่อเพลง Comeback
พวกเนี้ยมันก็มีอยู่แล้วไงแต่แค่เมื่อไหร่
อาจจะเป็นในส่วนของเมื่อไหร่
แต่อันเนี้ยเนี่ยวิกเตอร์ไออันนี้ก่อนรู้
ตอนนี้บอกว่า
เฮ้ยก่อนรู้เหรอเฮ้ยก่อนรู้ก่อนรู้อะไรอ่ะ
ก่อนรู้ว่า comeback จะมาเมื่อไหร่ครับก่อนรู้บอกว่าก่อนรู้ครับ
อ๋อ
รู้เรื่องเพลงใช่ปะ
อ่ะก่อนรู้เขาบอกว่าก่อนรู้
ครับ มันก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการครับ เพราะว่าหลังจากที่พวกเรา PROXIE เนี่ย6คนครับ เราเหมือนได้แตกออกไปทำ solo project
ครับผม
พอเราแตกออกไปปุ๊บเราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในแต่ของแต่ละคนใช่ปะ
เป็นแม่น้ำหกสาย
แล้วเราเป็นแม่น้ำหกสายแล้วแม่น้ำหกสายมันได้น้ำเพิ่มเติมมาจากเขาเรียกว่าแบบคลองบึงอะไรก็
จาก ไหนมาเติมแร่ธาตุ
มาเติมใช่ปะ แล้วบางทีแล้วอ่ะมันจะไปรวมกันที่ทะเล
ใช่
แล้ว comeback มันคือทะเล
ซึ่งมันกว้างใหญ่มากๆมันอาจจะเป็นอะไรก็ได้
แล้วทะเล มหาสมุทรคือคอนเสิร์ต
อ่า
อ่า
ซึ่งที่มี
ตรงไหนคะแม่น้ำมารวมกันแล้วมัน
จบที่นอกโลกครับ
อ๋อคือไปอวกาศเลย
เพราะว่าเดิมทีแล้วเราอยู่อวกาศอยู่แล้วครับ อย่างที่ทุกคนรู้ Between the Stars ของพวกเราใช่ไหมครับ ปลายทางหินที่เราวางต่อไปครับเพราะเราอยู่ในอวกาศถูกไหม
คือจะมีใครห้ามกันบ้างอันนี้ใครจะห้ามกันบ้าง
ไม่แต่เมื่อกี้ที่คิมพูดถูกแล้วครับอย่างที่บอกคือทุกคนคนที่ได้มางานBetween
ใช่
the Stars ของพวกเราที่เป็น fan meet ครบรอบอะครับอยากจะบอกว่าอย่าลืมนำสมุดเล่มนั้นมาด้วยนะครับเพราะว่าเราจะได้เอาสมุดเล่มนั้นเนี่ยมาสแตมป์มาทับนะครับผมว่าเราได้มาถึง Destination Concert Final Fantasy ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เราแอบ spoil ไว้นานแล้วล่ะเอาจริงๆ
จริงๆเราแอบทิ้ง hint ไว้ครับผมให้ทุกคนได้เดาว่าเอ๊ะจุดสุดท้ายที่เราต้องไปแปมสแตมป์ที่ไหนนะซึ่งจริงๆแล้วคือสแตมป์ที่ The Final Fantasy Concert 2ของพวกเรานั่นเอง
เพราะว่าใน ใช้ชื่อคอนเสิร์ตว่า The Final Fantasy ทำไมอ่ะ
คือจริงๆแล้ว The Final ที่นะครับผมหลายคนอาจจะตีความได้หลายแบบครับผม แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นThe Final ที่เนี่ยอาจจะเป็นบทสรุปหรือเปล่าของภาคใดภาคหนึ่งเพื่อที่จะเริ่มใหม่หรือเปล่าอะไรครับใช่ครับ
เอ่อ
หรือไม่อยากเสริมไหม
แล้วแล้วคือบทสรุปไหมอ่ะ
จริง
บทสรุปไหม
บทสรุปไม่ได้แปลว่าบท
ไม่สรุปไม่ได้แปลว่าจบ
เราเห็นมันว่ามันเป็นการที่เราขมวดสิ่งทุกอย่างที่เราทำมาทั้งหมด เพื่อที่จะไปเริ่ม chapter ใหม่ที่มันน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็มีอะไรที่มันหลากหลายและน่าติดตามมากขึ้น
จริงครับพวกเรายังรักกันอยู่ครับ6คนครับ
ใช่ใช่ไม่อยากให้
พวกเราอยู่ด้วยกัน6คนครับ
อยู่ครับ
ยังรักกันอยู่ครับ
ส่วนผมคิด
PROXIE ยังมีแบบยาวไกลอีกเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ส่วนผมคิดอีกหนึ่ง way ครับ
way อะไรครับ
ที่การที่เราตั้ง Final เนี่ยเพราะว่าเราอาจจะเป็นการเชิง marketing เล็กๆครับผมว่าทุกคนมาอุดหนุนดูพวกเราด้วยนะครับผม
Final แล้วครับ
จริงๆเราแกล้งครับเราแกล้งครับ
อย่างครั้งที่แล้วเนอะที่ธันเดอร์โดมเรามี stage พิเศษของแบบแต่ละคนเลย
ครับ
นะครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้าง
โหครั้งนี้นี่ระนาวเลยครับพูดได้แค่นี้เลยครับแบบเดี๋ยวมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีเยอะมากครับรอบนี้ต้องรอดูเลยฮะ
ฮะคืออะไรนะ
ไม่รู้ครับผมทิ้งไว้แค่นี้ครับ
คืออะไรนะ
ผมหนีแล้ว
แน่นอนมันต้องยิ่งใหญ่จัดเต็ม
มันต้องยิ่งใหญ่มันต้องสนุกมันต้องสนุกมันสนุกแน่นอน
ครับ
พอแบบอิมแพคมันใหญ่มากที่ควรจะแบบว่าเข้าถึงแฟนคลับแบบยากไหมควรจะไกลแบบไกลไปหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวเราก็จะมีแบบ
มีสลิงเนาะ
ดิลไปแบบว่า
ห้อยสลิง
ห้อยสลิงไปหาเป็นคนๆเลย
เราก็จะเดินเต้นไปด้วยแล้วก็เดินไปด้วยแล้วก็ให้แบบทุกคนแล้วก็
แน่นอน
ใช่อาจจะแบบนั่งอยู่ข้างๆเลย
มีใช่ไหมที่วิกเตอร์มีใช่ไหมลูก
คือเรื่องนี้อาจจะยังไม่ได้ตีความ confirm 100%นะครับอาจจะต้องรอประกาศอีกรอบนะครับ
ครับผมทุกอันนี้ผมเดาเอาครับ
อิ่มใจทุกราคาแน่นอน
จริงครับ
ตั้งใจทำโชว์ให้ทุกๆคนแบบ happy มากที่สุด
ใช่
หวังว่าจะโซเอาเนาะ
ใช่ครับ
บัตรจะขายวันที่ 14
กันยายน
กันยายนครับเดือนหน้าแล้วเนาะ
เดือนหน้า คุณจำวันเดือนผิด
มีคาถาบอกแฟนๆไหมคะว่าแบบ
อ๋อ
กดยังไงถึงจะ
โอ้จริงๆคาถาไม่ยากนะครับ ทุกคนตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยครับผมตอน9โมงครึ่งก็ได้ครับ เพราะว่าเราจะกดบัตรกันในวันที่ 14 กันยายนตอน 10 โมงที่ All Ticket นะครับ ก็อยากจะส่งกำลังใจแล้วก็ส่งมอบให้ทุกคนแล้วกันครับผมขอให้ได้ขอให้โดน ขอให้โชคเข้าข้างทุกคน แล้วก็ขอให้ทุกที่นั่งที่ทุกคนเล็งไว้นะครับ ขอให้สมหวังแล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ
โอเคนะคะโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อได้ครับ ขอบคุณครับ